ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์เด็ดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ดเช้านี้ขอเสนอ ผีเตรียมทุ่มคว้าวันเดอร์สันเสริมฟูลแบ็กในครั้งนี้นะ โดยทางแมนยูตกเป็นข่าวว่าเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อจะคว้าตัววันเดอร์สันแบ็กขวาโมนาโกมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งนักเตะในวัยเจ็ดปีรายนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจนับตั้งแต่ที่ย้ายมายังสังกัดสโมสรลีกเอิงในช่วงเดือนมกราคมปีที่แล้ว เขาคนนี้ลงสนามไปทั้งสิ้น ห้าสิบหก นัดให้กับทางโมนาโก โดยทำไปทั้งสิ้น สาม ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์ แต่ทีมดังของฝรั่งเศสรายนี้ก็เสี่ยงที่จะพลาดโอกาสไปเล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า พวกเขาอยู่ห่างจากอันดับ สาม ของบรองอยู่ที่ ห้า แต้ม โดยเหลืออีกเพียงแค่ เจ็ด เกมเท่านั้น และหากล้มเหลวในการไปลุยฟุตบอลยุโรปถ้วยใหญ่ก็อาจจะทำให้มีผู้เล่น ย้ายออกไปเป็นจำนวนมากก็เป็นได้ในครั้งนี้ ตามการรายงานจากทาง อาร์ เอ็ม ซี Sport เปิดเผยเลยนะว่าผีแดงเนี่ยพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อจะคว้าตัวฟูลแบ็กรายนี้ โดยสโมสรอื่นๆในพรีเมียร์ลีกนั้นที่ไม่ระบุชื่ออีกหลายทีมก็ให้ความสนใจในตัวของวันเดอร์สันเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามโมนาโกก็มีสัญญากับเขาถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ดังนั้นพวกเขาก็ถือว่ามีไพ่เหนือกว่าสำหรับการเจรจาเรื่องของค่าตัว ปัจจุบันทางแมนยูมีอารอน วานบิสซาก้าและก็ทางเจโก้ดาวโรดในพื้นที่ดังกล่าวแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้มีใครที่สามารถก้าวมายึดตำแหน่งตัวจริงได้อย่างถาวรได้เลยนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ เทนฮากยันผีมีแผนดีเก็บเคนเข้ากรุอีกคนนะ โดยเอริกเทนฮากทางกุนซือของทางแมนยูนะฮะเปิดเผยนะว่าทีมของตนเนี่ย มีแผนที่ทำให้แฮร์รี่เคนนั้นเหมือนไร้ตัวตนอีกครั้งในเกมที่ทั้งสองทีมจะพบกันในคืนวันพฤหัสบดีนี้ โดยเทนฮากทราบดีถึงความอันตรายของเคนซึ่งกำลังมีข่าวเชื่อมโยงในการย้ายไปเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งแมนยูนั้นทำให้เคนต้องเงียบหายไปจากเกม เมื่อพวกเขาเอาชนะทางสเปอร์ไปศูนย์ต่อสอง ในบ้านเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา และเขาก็มุ่งมั่นที่จะทำแบบเดียวกันนั้นอีกครั้ง โดยสำหรับทางค่อนข้างชัดเจนแล้วถึงผลกระทบของเขาที่มีต่อเกม นั่นหมายว่าเรามีแผนสำหรับสิ่งนั้น ในเกมแรกเราทำได้ดีมาก ดังนั้นสำหรับวันพรุ่งนี้วันพฤหัสบดี เราก็ต้องการแผนที่ดีเช่นเดียวกัน คุณต้องป้องกันเขาทั้งทีมเลยนะ และเขาก็เป็นผู้เล่นที่ชาญฉลาดมากอย่างมากในครั้งนี้ ดังนั้นอยากจะให้เขาเข้ามาในสถานการณ์ที่เขาสามารถส่งผลกระทบอย่างมากต่อเกมได้ โดยไก่ตัวทองกำลังมองหาทางที่จะฟื้นคืนชีพนะฮะจากความพ่ายแพ้แบบสุดช็อกต่อทางนิวคาสเซิลหนึ่งต่อหก เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งทำให้สโมสรสั่งปลดคริสเตียนสเตลรินีออกจากตำแหน่งกุนซือชั่วคราว และก็ให้ไบรอันเมสันทำหน้าที่แทนในช่วงที่เหลืออยู่ของซีซั่นนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ ค่าฉีกสัญญาจิ๊บจิ๊บลือแมนยูเหล่เซนโกตัวตึงบอลโลกเลยนะ โดยทางสื่อโครเอเชียปูดว่าแมนยูเนี่ยจ้องจะคว้าโดมินิก เรวาโควิชนายทวารทีมชาติโครเอเชียของสโมสรไดนาโมซาเกรฟไปเสริมทัพดังรู้นะว่าเจ้าตัวมีค่าฉีกสัญญาที่ย่อมเยาในครั้งนี้ ซึ่งแมนยูเป็นตกเป็นข่าวหวังว่าจะคว้าตัวผู้รักษาประตูมาร่วมทีมเช่นเดียวกันกับศูนย์หน้าในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้ว่าดาบิด เด เคอาที่กำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์หน้าจะได้เฝ้าเสาอยู่กับทางสังเวียนแข้งโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไป เนื่องจากสื่อหลายสำนักระบุเลยว่าทั้งสองฝ่ายใกล้ตกลงรายละเอียดของสัญญาฉบับใหม่กันได้แล้ว หลังมีข่าวกับทางมือกาวหลายราย ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมาทางสื่อตามหมากรุกอ้างนะว่าผีแดงสนใจดึงตัวบริวาโควิชไปร่วมทีม เนื่องจากเขาโชว์ฟอร์มไม่อย่างฮือฮาในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง โดยนายทวารวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้สำแดงความเหนียวหนึบพาทีมชาติโครเอเชียผ่านเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศได้อย่างยอดเยี่ยมในครั้งนี้ ขณะเดียวกันลีวาโควิชเองซึ่งติดทีมชาติไปแล้วมากถึง สี่สิบสาม นัด ยังมีประสบการณ์ในฟุตบอลสโมสรยุโรปมากพอสมควร เนื่องจากเขาได้ลงเล่นรายการดังกล่าวกับทางดินาโมซาเกร็บแทบทุกซีซั่น โดยในช่วงซีซั่นนี้ทีมมีลูกหนังโครแอตผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกนะฮะถ้วยแชมเปี้ยนลีกไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่ม โดยอยู่ร่วมสายกับทางอีกับเชลซีและก็มิลานกับทางเรดบูลซัลซ์บวร์ก แต่ตกรอบฐานะทีมบ๊วย แม้เกมแรกจะเปิดตัวได้สวยนะฮะ กับการเฝ้าบ้านสยบสิงห์บลู หนึ่งต่อศูนย์ ซึ่งเป็นเกมเดียวจากทั้งหมด หก เกมที่พวกเขากำชัยได้สำเร็จในครั้งนี้ เท่านั้นยังไม่พอ สื่อเจ้าดังกล่าวเผยนะว่าบริวาโควิชมีค่าฉีกสัญญาอยู่เพียงแค่ แปดจุดเก้า ล้านยูโร หรือราว สามร้อยสามสิบแปด ล้านบาทเท่านั้น แถมยังไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางต้นสังกัดแมนยู จึงสมควรจะรีบดึงเขาเข้าไปร่วมทีม ก่อนที่ทางดินาโมซาเกร็บจะจับต่อสัญญาและก็เพิ่มเม็ดเงินค่าฉีกสัญญาเข้าไปในครั้งนี้ พร้อมกันนี้หากว่าลีวาโควิชนั้นย้ายไปร่วมทีมผีแดงจริง เขาจะเป็นนักเตะโครเอเชียคนแรกที่ได้สวมชุดยูนิฟอร์มเรดเดวิลในระดับทีมชุดใหญ่ แต่ขณะเดียวกันก็ยังไม่ชัดเจนนะว่าเขาจะต้องสวมบทบาทตัวสำรองของเดคีอาหรือเปล่านะ หากสุดท้ายแล้วนายทวารชาวสเปนิชจะไม่ได้ย้ายทีมในครั้งนี้นั่นครับ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ เทนฮากไม่รับปากบอกบรูโน่มีชื่อทัพผีบุกเล้าไก่แล้ว โดยเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูยังคงต้องเช็คความพร้อมของทางบรูโน่ ฟอร์นันเดสสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกในนัดเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์วันพฤหัสบดีนี้ โดยบรูโน่ลงตัวจริงในเกม เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศที่ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนทีมสนามเวมบลีย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในช่วงต่อเวลาพิเศษนาทีที่หนึ่งร้อยหนึ่งเพราะปัญหาการบาดเจ็บที่ข้อเท้า เมื่อถูกถามถึงความพร้อมของทีมสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกนัดเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมในวันพฤหัสบดีนี้เทนฮากตอบว่ามีบางคนไม่พร้อมใช้งานริซันโดมาร์ติเนส ราฟาเอลวารานเราต้องรอดูบรูโน่ เฟอร์นันเดสว่าเป็นอย่างไรเรายังไม่รู้เขายังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ผมคิดว่าที่เหลือเราค่อนข้างจะโอเคนะภรรยาของบรูโน่เนี่ยได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมนะฮะเป็นรูปสามีสวมอุปกรณ์ป้องกันที่ข้อเท้าขวาพร้อมด้วยไม้เท้าวางอยู่ข้างๆโซฟาสร้างความกังวลใจให้กับแฟนบอลไม่ใช่น้อยอย่างไรก็ตามเทนฮากเองก็ชี้แจงนะว่าบ่อยครั้งที่นักเตะสวมรองเท้าป้องกันนะที่เราป้องกันพวกเขาเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อนเขาทนหวดในครึ่งแรกแต่เขาก็ลงเล่นเกิน เก้าสิบ นาทีจนถึงช่วงต่อเวลาพิเศษแต่เขาก็ถูกเปลี่ยนตัวออกจนได้เราทุกคนได้เห็นกันแล้วเรายังไม่ถูกตัดชื่อออกจากเกมในวันพรุ่งนี้แต่เป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ว่าจะได้ลงหรือไม่ได้ลงกันแน่นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ ของเขาดีจริงๆแมนยูจ้องสอยสตาร์พรีเมียร์ลีกซัมเมอร์นี้เผยโอกาสดีกว่าสองทีมดังซะอีกนะ โดยของดีการันตีคุณภาพเมื่อทางแมนยูเล็งคว้าสตาร์พรีเมียร์ลีกช่วงซัมเมอร์นี้เผยมีโอกาสดีกว่าสองทีมดังในการลุ้นแย่งตัวแล้วโดยทางสื่อจอมแฉสื่อของผู้ดีอังกฤษนะฮะรายงานข่าวตรงกันนะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับสี่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกลายเป็นหนึ่งในสโมสรที่ร่วมลงทุนคว้าตัวชูอัลปารินญากองกลางทีมชาติโปรตุเกสมาจากทางฟูแล่มในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ โดยทางชูอัลปารินญาในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเพิ่งจะย้ายมาจากทางสปอร์ติ้งลิสบอนโดยค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ แปดร้อยหกสิบ ล้านบาทในรายการนี้แต่ก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนกลายเป็นตัวหลักในแดนกลางของฟูแล่มไปแล้ว สี่ ประตูจากทั้งหมด สามสิบสี่ นัดรวมทุกรายการพาเจ้าสัวน้อยที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาจากทางศึกแชมเปี้ยนชิพรั้งอันดับ เก้า ของตารางพรีเมียร์ลีก ทำให้ชูเอาปารินญาเนี่ยได้รับความสนใจจากทางแมนยูรวมไปถึงเชลซี สเปอร์ สองทีมร่วมศึกพรีเมียร์ลีกโดยค่าตัวฟูแล่มจะต้องการอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์หรือ สองพันห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาทเนื่องจากยังเหลือสัญญาจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเจ็ด แม้ทีมทั้งสามทีมจะมีกำลังทรัพย์มากพอที่จะทุ่มค่าเหนื่อยนะฮะล่อใจชูเอาปารินญาซึ่งตอนนี้ รับกับทางฟูแล่มสัปดาห์ละ ห้าหมื่น ปอนด์หรือ สองจุดหนึ่งห้า ล้านบาทแต่แมนยูนั้นมีแรงดึงดูดมากกว่าเนื่องจากมีลุ้นจบอันดับหนึ่งในสี่ของพรีเมียร์ลีกคว้าสิทธิ์ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าโดยตอนนี้รั้งที่สี่มีทั้งหมด ห้าสิบเก้า แต้มส่วนสเปอร์อยู่อันดับที่หกมีทั้งหมด ห้าสิบสาม แต้มและเชลซีรั้งที่สิบเอ็ดมีเพียง สามสิบเก้า แต้มในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงฉันครับขอบคุณทุกคนตามชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ